สวัสดีพี่น้องชาวออนดิวโปร Channel ครับ ช่อง YouTube รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้มารับอีแตนนะครับ ลูกค้า จองแล้วครับคันนี้ สั่งจองพร้อมส่งครับ เดี๋ยวไปเดินไฟ เอาไปเดินระบบไฟก่อนนะครับ อีแตนมินิครับผม เครื่องยนต์ คูโบต้า อาร์ ที สิบแรง ไม่เครื่องนิ่มเลยครับ รถอีแตนคันนี้ครับผมใช้คัสซีของ Mazda Family ครับผม Mazda Family จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Mazda รุ่นเล็กครับ เราเอามาทำเป็นอีแตนนะครับ หรือเอาตัวทางออกนะครับ แล้วก็ เอาเฉพาะคัสซีนะครับ แล้วก็วางระบบแท่นเครื่องยนต์คูโบต้าครับ เรียกว่า หนึ่งเดียวที่เดียวนะครับ ที่ทำรถอีแตนแบบนี้ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับผม อ่า ท่านใดมี Mazda เล็กครับ สนใจอยากจะขายก็โทรมาได้ครับ Mazda เครื่องพังใช้งานไม่ได้ แต่คัสซีสวย เกียร์ ครบ ระบบใช้ได้นะครับ ติดต่อกันมาได้ครับ มาลูกค้าสั่งไว้ เอาไปบรรทุกหญ้าครับ บรรทุกปุ๋ย ทุกหญ้าให้วัวให้ควายครับ ตัวนี้ห้าเกียร์บ่ ห้าเกียร์ครับ ขับง่ายครับ ขับง่าย รถเบาประหยัดน้ำมัน ไปเดี๋ยวเราจะเดินทาง อ่าห้าเกียร์ครับห้าเกียร์ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำไฟก่อนนะครับเดินระบบไฟ เดินระบบไฟเรียบร้อยเราจะส่งมอบลูกค้าครับ